สวัสดีครับ ผม champ พีรพลนะครับ วันนี้คำถามสำคัญที่สุดที่หลายคนชอบถามผมก็คือ ผมยังทำกีฬาอยู่ไหมผมยังทำกีฬาอยู่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันมีหลายสิ่งที่มันสำคัญกว่ากีฬา คุณสังเกตว่าฟุตบอลยูโรครั้งนี้ น่าจะเป็นมหกรรมฟุตบอลใหญ่คือปกติก็มีบอลยูโรชิงแชมป์แห่งชาติในยุโรปแล้วก็บอลโลก แต่ว่าครั้งนี้ คนมันไม่มีกระจิตกระใจจะดูครับ เพราะว่า ประชาชนลำบากเหลือเกิน ฉะนั้นอันนี้ผมเข้าใจ กีฬาผมทำอยู่แล้ว แต่หลายคนที่ถามว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่ทำแต่กีฬาที่คุณถนัด ผมว่า คนคนหนึ่งเนี่ย เมื่อเวลามันผ่านไปเนี่ย คุณไม่สามารถจะทำสิ่งเดิมๆได้ คุณต้องมีการพัฒนาตัวเอง ซึ่งวันนี้กีฬาผมทำแน่นอน แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะใช้ชื่อเสียง ที่มีคนดูเยอะแยะมากมายก็คือในการช่วยให้ชีวิตของคนดีขึ้นนะครับ ฉะนั้นอันนี้คือคำถาม แล้วผมก็รู้สึกว่าถ้ามันเป็นประโยชน์ของสังคม แม้ว่าคนดูอาจจะไม่ฮิตอาจจะไม่ฮอตเหมือนอย่างกีฬาเพียวๆ แต่ถ้าเกิดมันมีความเป็นน้ำดีและสังคมสามารถเรียนรู้อะไรได้ ผมก็จะทำ ผมไม่ได้
เรื่องของผม
ครับผม อะไรนะครับ
เรื่องของผม
ไม่หรอกครับ
ก็อยากทำ
คือผมแค่อยากบอกว่าในโลกนี้มันมีสิ่งที่สำคัญกว่าเงิน มันมีสิ่งที่สำคัญกว่ายอดวิว มันมีสิ่งที่สำคัญกว่า trending นั่นก็คือความดี แต่การทำในสิ่งที่ดีหลายครั้งมันไม่ได้หวือหวาเหมือนโชว์ร่องอก มันไม่ได้หวือหวาเหมือนโชว์นาฬิกาแพง มันไม่ได้หวือหวาเหมือนโชว์รถซุปเปอร์คาร์ แต่ก็ต้องทำ ไม่ใช่ไม่ทำ ใครไม่รู้ แต่ผมทำ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของโสเภณีนะครับ แล้วก็เรื่องของยูทูบเบอร์ที่เสียชีวิตไป ผมว่านี่จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นี่เป็นสิ่งที่โรงเรียนและมหาวิทยาลัยอาจจะจงใจไม่สอนคุณ เพราะเขาไม่อยากให้คุณฉลาดมาก พูดดีไหมเนี่ย
อืม
มาไหนๆก็ไหนๆแล้วเนอะ คือเมื่อวานเนี่ย ผมนอนไม่หลับเลยครับ ทั้งนั้นจริงๆเนี่ยเมื่อวานควรจะนอนหลับเพราะว่าไปฉีดวัคซีนมา ที่นอนไม่หลับเพราะว่ามันมีอยู่2ข่าวนะครับ คือตอนเช้าเนี่ยพี่สาวของผมก็คือคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ย มีคนส่งไลน์มาเอาสั้นๆก็คือช่วงนี้เธอลำบากมาก
อืม
เธอก็เลยต้องไปขายบริการทางเพศเป็นโสเภณี นะครับ แล้วก็บอกว่าไปอยู่บนถนนราชดำเนิน แต่จะไปขายที่ไหน ก็ ไม่มีคนยอมให้ขาย คงจะเป็นปัญหาของเรื่อง
อืม
มันมีถิ่นใครถิ่นใครนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าหนูจะไปขายที่ไหน เพราะว่าตอนนี้โควิด ร้านก็คือพวก ลาวน์พวกอ่างอาจจะปิดอยู่ หนูอยากไปขายบริการที่ถนนราชดำเนิน แต่กลัวจะถูกมาตบ ตอนนี้หนูไม่มีที่ทำงาน หนูเลี้ยงลูก ลูกหนูมีหลายคนตอนนี้ลำบากมาก ถ้าหนูอยากไปขายบริการบนถนนราชดำเนิน คุณบุ๋ม พอจะช่วยให้หนูไปขายที่นั่นได้ไหม นี่ผมพูดแล้วผมเศร้ามากเลยนะเนี่ย เนี่ยครับ ส่วนเรื่องที่สอง เป็นเรื่องของยูทูบเบอร์นะครับผมไม่รู้จักหรอกคุณรู้จักไหมอะที่บอกว่า
ไม่รู้จักค่ะแต่น้องน่าจะเป็นนักร้องด้วย
คือ ใช่นะครับคือเอาสั้นๆก็คือเป็นนักร้องสาวยูทูบเบอร์เคยมีงานร้องเพลงทุกวันมีอีเวนท์ทุกเดือนเธอมั่นใจว่าคงทำอาชีพนี้ได้เพราะว่าทำมาถึง9ปีแล้วผลกระทบจากโควิดเธอไม่สามารถจัดงาน นะฮะไม่มีงานอ่ะช่วงโควิดอ่ะไม่มีงานแล้วก็ โอ้โหงานร้องเพลงที่เธอถนัดครั้งสุดท้ายเนี่ยเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมปีที่แล้ว นะครับเธอก็เลยปรับตัวนะฮะไปเป็นดีเจในแอปขายก๋วยเตี๋ยวขายคุกกี้แต่ไม่พอนะครับเธอขาดรายได้มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะฮะแล้วแต่ละเดือนต้องแบกรับค่าใช้จ่ายหลายหมื่น นะครับทั้งค่าผ่อนบ้าน ค่าน้ำค่าไฟค่ากินอยู่ของคนในครอบครัวเพราะเธอเป็นลูกคนเดียวเป็นเสาหลักของบ้านทำให้เกิดความเครียดสะสม เธอก็เลยตัดสินใจ ฆ่าตัวตาย
อืม
นะครับ สิ่งสำคัญของตรงนี้ก็คือ คนชอบบอกว่าคนที่ฆ่าตัวตายเนี่ยไม่เก่งไม่โน่นไม่นี่ไม่จริงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดดูจากกรณีของเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ย เธอปรับตัวนะเพียงแต่เธอปรับแล้ว
มันยังไม่ดีขึ้น
เธอยังไม่รอด
อืม
นะครับฉะนั้น ในจุดนี้เนี่ยโพสต์นี้เขาบอกว่าหุบปากดีกว่าถ้าคุณไม่ได้ยืนอยู่ในจุดเดียวกับเขาฉะนั้น บางคนอาจจะดูเรื่องโสเภณีเป็นเรื่องตลกคนอาจจะดูเรื่องของยูทูบเบอร์คนนี้เป็นเรื่อง โอ้ยก็คุณไม่ปรับตัวนี่บางครั้ง มันพูดง่าย นะครับแต่สิ่งสำคัญที่ สองเรื่องนี้เหมือนกันแต่คนอาจจะไม่กล้าพูดแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะรู้ว่าอยากจะซ่อมปัญหาไงคุณต้องเปิดใจรับความจริงให้ได้ คือแน่นอนอะระบบเรามันแย่ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำแต่จุดหนึ่งซึ่งเป็นวัฒนธรรมและเป็นความเชื่อที่ส่งต่อกันมาและที่มันน่ากลัวมาก คุณจะเห็นครับว่า พ่อแม่กับลูก นะครับเรื่องนี้สำคัญมากเรื่องนี้หลายคนเวลามาปรึกษาผม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เวลาเขาจ้างให้ผมไปพูดว่าปัญหาคืออะไรมันเป็นปัญหาซึ่งหลายคนไม่กล้าที่จะนำขึ้นมามันมี ค่านิยมของวัฒนธรรมมันมีค่านิยมของคำว่าลูกกตัญญูควรจะเป็นอย่างไรแต่คุณดูปัญหาของโสเภณีคนแรก ก็คือเธอบอกเธอมีลูกหลายคน ที่ต้องเลี้ยง ปัญหาของยูทูบเบอร์สาวเหมือนกันก็คือมีสมาชิกครอบครัวหลายคนที่ต้องเลี้ยง นะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเหมือนกันคืออะไรฮะ คือ คนหลายคนไม่พร้อมที่จะมีลูก แต่มีลูก แล้วไปฝากความหวังไว้กับลูก คนเดียว นะครับนักจิตวิทยาเคยพูดแล้วว่าลูกเกิดจากเราแต่ลูกไม่ได้เป็นของเราดังนั้นปัญหาที่มันสำคัญที่สุดก็คือวัฒนธรรมไทยยังคงเป็นวัฒนธรรมที่ย้อนแย้งกับตัวเองเพราะเราบอกว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อย่าพึ่งจมูกคนอื่นหายใจความหมายก็คือคุณจะต้องยืนบนลำแข้งของตัวเองให้ได้ แต่ถ้าเกิดคุณไปถามคนส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นยุคโบราณหรือแม้กระทั่งเพื่อนผมเองก็บอกว่า ทำไม champ ทำไมคุณไม่มีลูกผมบอกยังไม่อยากมีเฮ้ย ถ้าไม่มีเนี่ยมีไม่ทันใช้นะเว้ยคือคนจำนวนมากยังคงคิดว่าเขาต้องการมีลูกเพื่อให้ลูกต้องมาเลี้ยงตัวเอง และปัญหาของสังคมไทยที่แตกต่างจากสังคมจีนก็คือคนจีนเขารู้สึกว่าถ้าเกิดเขาไม่ทำงานเขาจะไม่มีค่าแต่ในสังคมไทยยังมีบางครอบครัวเชื่อว่าการที่มีลูกแล้วลูกสามารถทำรายได้แล้วตัวเองอยู่บ้านเฉยๆดูเป็นความเท่ ฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่าเวลามันเกิดเรื่องโควิด คนที่ไม่ควรจะมีลูกเลย ก็มีลูกหลายคนและพอไม่ได้ก็ต้องมาประสบชะตากรรมกับโสเภณีคนนี้คือทั้งหมดผมไม่ได้บอกว่าอะไรถูกอะไรผิดแต่ผมพยายามจะบอกว่า เนื่องจากมันมีวัฒนธรรมการไปฝากความหวังไว้กับคนใดคนหนึ่งการที่ไม่ยืนอยู่บนลำแข้งตัวเองแล้วการที่ไม่คิดอะไรไปไกลๆ อาจารย์ธนากรเชื้อวิวัฒน์คนที่ตัดผมเก่งที่สุดในประเทศไทยเคยบอกว่าปัญหาของสังคมไทยก็คือเราสนุกที่จะปั๊มลูกแต่เราไม่สนุกที่เราจะเลี้ยงลูกหมายความว่าเราไม่ได้คิดหน้าคิดหลังมีอารมณ์ทำดีแล้วมีไปมันจะได้มาเลี้ยงแต่เราไม่ได้ดูว่าก่อนที่เราจะเลี้ยงดูเขา และก็ไม่ได้การันตีด้วยว่าการที่เขาเลี้ยงดูเราในอนาคตจะเกิดขึ้นหรือไม่ นี่คือสิ่งสำคัญครับ นี่คือความจริงซึ่งหลายคนไม่กล้าจะยกมาพูดแต่นี่คือสิ่งสำคัญ คุณลองคิดภาพดูอย่างปัญหาของเมืองนอกมันจะน้อยสมมติผมมีคนอยู่4คนนะครับ แล้วคน4คนพ่อมีงานแม่มีงานลูกมีงาน ถ้ามีคนใดคนหนึ่งตกงานไปมันมีรายได้เข้ามา4ทาง แต่ในสังคมไทยส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็คือมีอยู่4คนแต่มีคนใดคนหนึ่งทำงานแล้วพอคนใดคนหนึ่งทำงานไม่ได้รายได้ไม่เหมือนเดิมแทนที่อีก3คนจะออกไปอีก3คนก็บอกเอ้ยทำไมไม่ได้ก็ไอ้นี่ก็เครียดนี่เลยฆ่าตัวตาย อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เพราะเราอาจจะไม่มีวิธีคิด ที่ว่าเราต้องยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเอง
แต่ในยุคนี้มันก็ยากไงคะ
ใช่ครับ
พูดถึงอะ
ในยุคนี้มันยากมากในยุคนี้ผมจะบอกให้ว่าขนาด 4คนออกไปทำมันยังอยู่ยากเลยฉะนั้นมันก็ต้องย้อนกลับไปถึงจุดแรกว่าทำไมประเทศที่เจริญถึงมีลูกน้อย
โควิด
เพราะเขารู้ว่าการมีลูกคนหนึ่งกว่าจะเลี้ยงดูได้ตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงปริญญาจ่ายไปกี่ล้านแต่พอจ่ายไปกี่ล้านเสร็จปุ๊บทำงานเดือนแรกได้ 15,000 คุณก็ต้องรู้ดีว่าถ้าเกิดมันได้แค่ 15,000 คุณไปพึ่งมันไม่ได้ แต่เราไม่ได้คิด เราคิดสั้นๆนะครับแล้ว จริงๆมันต้องย้อนกลับไปอีก ความเชื่อ ไอ้คำว่าครอบครัวคืออะไร ครอบครัวที่เรามักจะบอกว่า มีพ่อแม่ลูก มันเป็นค่านิยมเหมือนขนมเค้กครับ เวลาวันเกิดก็มีคนสร้างค่านิยมว่าต้องมีขนมเค้กและขนมเค้กก็ขายไปทั่วโลกทำไมเขาไม่เสิร์ฟ ฝอยทองกัน อเมริกาเป็นประเทศที่ใหญ่ฉะนั้นเขากำหนดเลยว่าวันเกิดต้องกินขนมเค้ก ชีวิตก็เหมือนกันครับ คนเราต้องแต่งงานกัน ต้องมีลูกต้องมีลูกเสร็จปุ๊บต้องเข้าโรงเรียนต้องเข้าโรงเรียนเสร็จต้องไปมหาลัย ใครได้อะครับ โรงพยาบาลได้ประโยชน์ โรงเรียนได้ประโยชน์ มหาลัยได้ประโยชน์ แต่สุดท้ายแล้ว การเข้ามหาลัยก็มีปัญหา ถูกไหม
อืม
ไม่ใช่มหาลัยบอกเป็นสวรรค์ตอนนี้ปัญหามหาลัยก็มีปัญหารับน้อง มหาลัยก็มีปัญหาล่วงละเมิดทางเพศ โรงพยาบาลที่คุณว่าสุดยอดก็มีการ วิเคราะห์ผิดๆมีการคิด ค่ารักษาซึ่งไม่สอดคล้องกับรายได้คือระบบมันแย่หมดเลยฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวคุณเองคุณต้องคิดว่าถ้าฉันมีเงินแค่นี้ ฉันควรจะมีลูกหรือไม่ แล้วก็ไม่ควรจะไปฝากความหวังไว้กับลูกว่า ลูกต้องมาเลี้ยงฉัน หรือฉันต้องไปเลี้ยงลูกตลอด เพราะอะไร เงินเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับเพื่อนๆหลายคนมาปรึกษากับคุณพ่อคุณแม่ผมว่า ทำไมผมถึงกับพ่อแม่เนี่ย ถึงค่อนข้างสนิทกัน เพราะเราไม่พึ่งเงินกัน อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเขาบอกว่าเขาจะส่งผมเรียนมหาลัยและต่างคนต่างไป พอผมมีรายได้เขามีรายได้มันไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวพันกันเยอะเพราะเงินเป็นสิ่งที่ทำให้เปลี่ยนจากผิดเป็นถูกสมมุติพ่อคนนี้เป็นคนให้เงินลูกต่อให้ลูกถูกเขาบอกให้กูให้เงินมึง เงียบหรือถ้าเกิดลูกเป็นคนให้เงินพ่อแม่บางครั้งพ่อแม่อาจจะถูกแต่ลูกบอกว่าฉันเป็นคนให้เงินฉันไม่ให้ สุดท้ายก็คือถ้าเกิดคุณสามารถที่จะเรียนรู้ จากจีนก็คือทุกคนต้องทำงาน และถ้าเกิดคุณสามารถไปเรียนรู้จากฝรั่งได้ว่า ลูกเกิดจากเราแต่ลูกไม่ใช่เป็นของเรา เราเลี้ยงดูเขาได้แต่เขาไม่จำเป็นที่ต้องกลับมาแต่ถ้าเขาอยากจะกลับมา ก็โชคดีของคุณไปถ้าคุณเอาข้อดีของจีนคุณเอาข้อดีของตะวันตกแล้วคุณมาใช้กับชีวิตปัญหาตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วผมก็เป็นกำลังใจให้แต่คนที่กำลังคิดว่าจะมีดีหรือไม่คุณอยากให้ลูกคุณโตขึ้นมาในสังคมที่ออกไปเขาต้องใส่หน้ากากคุณอยากให้ลูกคุณต้องไปเรียนในโรงเรียนซึ่งตอนนี้มีข่าวล่วงละเมิดทางเพศทุกวันคุณอยากให้ลูกคุณเดินอยู่บนถนนซึ่งทุกวันนี้ยังคงมีมอเตอร์ไซค์ขับผิดกฎหมายอยู่บนฟุตพาธแล้วก็มีโอกาสที่จะชนคุณ นี่คือชีวิตครับ นี่คือชีวิตที่แท้จริง ชีวิตที่แท้จริงคือคนทำงานอย่างโคตรเหนื่อยเดินออกไปตอนบ่าย3 โมงเจอมอไซค์ขับผิดชน ตายมอไซค์บอกผมไม่มีตังค์ไม่ต้องเข้าคุกอะไร ชีวิตจริงคือเด็กเข้ามหาลัยแล้วโดนเพื่อนร่วมมหาลัยล่วงละเมิดทางเพศโดนอาจารย์อาจจะใช้คะแนนในการบีบให้มันนอนนี่คือโลกแห่งความจริง และถ้าเกิดดูโลกแห่งความจริงในสังคมแบบนี้แล้ว มันควรจะอยู่ หรือไม่ กีฬามันทำให้ผมมาอยู่ในถึงจุดนี้แต่มาวันนี้ผมอยากจะทำอะไรให้กับสังคมของผม โดยเฉพาะสังคมซึ่งผู้หญิงเองถูกเอาเปรียบเยอะมาก เร็วๆนี้เรื่องที่หลายคนก็สนใจเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศซึ่งเกิดขึ้นทั้งโรงเรียนติวโรงเรียนมหาลัยและอีกหลายๆที่ หากมีใครเป็นเหยื่อหากมีใครอยากช่วยหากมีผู้ใหญ่ที่อยากจะสนับสนุนบริจาค กีฬาคือครึ่งชีวิตของผมแต่อีกครึ่งชีวิตของผมคือจะต้องทำให้สังคมนี้ ดีขึ้นให้ได้ ช่วงนี้ก็ ดูแลตัวเองนะครับเพราะว่า มันอยู่ยาก มันอยู่ยากมาก ดังนั้นเงินที่เก็บไว้ สำคัญที่สุด ถ้าคุณไม่มีรายได้เข้ามา6 เดือนคุณอยู่ได้หรือไม่ ต้องถามตัวเองถ้าตอบคำถามนี้ไม่ได้ ลืมเรื่องลูกไปเลย แล้วพรุ่งนี้
เอ้ยพี่เดี๋ยวอีกอันหนึ่งพอนึกออกเมื่อเช้าฟังข่าวบอกว่าจีนตอนนี้รณรงค์ให้คนมีลูก
ครับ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  ก็นี่ไง
แต่ประชาชนบอกว่า ไม่ไหวมีคนเดียวก็จะแย่อยู่แล้ว
คืออันนี้คุณพูดได้ฉลาดมากคือผมอยากจะพูดเรื่องนี้ก็บอกอ้าวจีนเขา
ผลสำรวจ เออ เพิ่งนึกออก
ให้มี2 คนก็มันรวยแล้วไงคือจีนน่ะฉลาดคือจีนบอกว่าตอนที่ประเทศทุกคนยังอดอยากอยู่เขาบอกว่าบ้านหนึ่งมีลูกได้คนเดียว
อืม
เพราะอะไร
อืม
สมมุติบ้านคุณมีข้าวอยู่ชามหนึ่งแล้วคุณมีคนอยู่2 คนกับคนมีคนอยู่10 คนมันต่างกันถูกไหมครับ
อืม
และจีนเขาดูว่าตอนนี้ประชาชนส่วนใหญ่เขาลำบากฉะนั้นห้ามมีเกินคนละ1 คน แต่มาวันนี้พอประเทศจีนเขาร่ำรวยจนอเมริกาเขากลัวเขาบอกคุณมีกี่คนก็ได้ถูกไหม
ใช่เขาบอกว่าอย่างน้อยคนหนึ่งขอให้มีสาม
แต่พอคนฉลาดแล้วเขามีไหม
ลูกสามคน ไม่อยากมีก็คนบอกว่าเขาไม่อยากมีแล้วอืม
ก็นี่ไงครับ ก็นี่ไงครับ
มันเหนื่อย
ก็นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่าเราอาจจะมาพร้อมกับวิธีความคิดในอดีตที่บอกว่า เรามีลูกเพื่อมาเลี้ยงเราไม่แฟร์นะครับตอนคุณปั๊มกันคุณสนุกกันอยู่2 คนแล้วถ้าวันไหนลูกมาบอกว่าถ้าเกิดฉันต้องเกิดมาแล้วต้องแบกภาระแบบนี้เคยถามไหมว่าฉันอยากเกิดมาหรือไม่คุณปั๊มกันคุณมีความสุขกันคุณเลี้ยงมามันเป็นสิ่งที่คุณต้องทำอยู่แล้วเพราะคุณเป็นคนเอาเขาเข้ามาในโลกแต่การที่คุณจะเอาความรับผิดชอบไป
อืม
แขวนไว้กับเขาอีกเนี่ย ถ้าเกิดคุณไปถามหมอจิตแพทย์ทั่วไปเขาบอกนั่นเป็นความคิดที่เอาเปรียบ แล้วคุณก็จะเอาคำว่าอกตัญญูไปแขวนไว้กับลูก ลูกเองก็มีปัญหานั่นแหละครับ
อืม
ปัญหาที่ประเทศไทยเด็กหลายๆ คนต้องมาเป็นเด็กนั่ง drink ต้องมาเป็นเด็ก entertain ต้องไปเด็กที่ขายบริการทางเพศ เพราะเขารู้สึกว่ามันไม่สามารถทำงานสุจริตจนสามารถจะไปเลี้ยงอีกหลายๆปากที่บ้านได้ นี่คือความจริงที่เกิดขึ้น มันอาจจะเกิดไปแล้ว แต่เด็กรุ่นใหม่ต้องคิดว่าถ้านี่คือปัญหาของสังคม คุณจะทำอะไร คุณดูประเทศที่เขาประสบความสำเร็จว่าเขาแก้ยังไง และคุณแก้อย่างนั้น แล้วก็สุดท้ายแล้ว ฟังหลายเรื่อง ก็ อยากจะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ มาวันนี้เราอาจจะโชคดีที่เราไม่ได้ลำบาก และคนที่ไม่ลำบาก ควรที่จะไม่เอาเปรียบคนอื่น แต่ ไปช่วยคน ให้ได้มากที่สุด สอนเด็กรุ่นใหม่ให้ช่วยกันมากที่สุด
อืม
ไม่ใช่เอาเปรียบกันมากที่สุด จับไป